วันนี้ซ้อมโหดมาก โหดมากๆ เย้ ตุ๊กตาน่ารักมากเลย
จะสู้มาเลยนักหนา
ฮัลโหลอึนจี โบ
เราพวกโทรมาแล้วอ่ะ
พี่จอย
มาใส่กางเกงแหะเฉยเลย
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
เขาเหรอ
อืม
เปล่า จริงๆนี่มันเป็นจริงๆนี่มันเป็นเสื้อเว้ยแต่ว่าเลดบุลเลตอ่ะเอาไปใส่เป็นกางเกง
แก้ผ้า
บาปน่ะเจ้าพวกเจ้าพวกคนเลวเร็วเร็วมากมาก
เร็ว
เสื้ออยู่ไว้เนี่ย
วันนี้บอมมาซ้อมด้วยแหละบอมอ่านหนังสือก่อนมา ขยันมาก
ชิโร่ชิโร่ชิโร่หมาชินจังวะนี่ชิโร่ชิโร่ชิโร่
ฮีโร่นี่นักร้องปะ นักร้องปะฮีโร่
อะไรอ่ะ
โลก วันนี้สวยไหม ปกติไม่ใส่ ปกติไม่ใส่อะเนี่ย
อ่าหมุนหมุนโชว์อีกทีสิ
วันนี้ใส่กระโปรง สวยเปล่า
ตุ๊กตาน่ารักมากเลย
ใครให้มา
พี่
ใกล้ๆกันหน่อย
พี่อัดปะพี่
อาร์ตพี่อาร์ต
พี่อัด ใช่ ตัวใหญ่มากเลยขอบคุณมากนะคะ
ไหนพูดพูดพูด
เลยแล้วก็ที่นี้ ที่พี่เอาเทียมมาให้นะ น่ารักมากเลยมันแตกนิดหน่อย
เดี๋ยวอาซูมขอดูหน่อยโชว์
นี่ มันแตกนิดนึงอย่าไปมอง
อย่าเพิ่งขอดูชื่อหน่อยมีชื่อไหม โอเค
ได้ของแล้วอุ้ยน่ารักมากเลย
ขอบคุณนะคะ มาเร็วจิ๊บ
ดูดิตัวใหญ่มากเลย ตัวเท่าเราเลยดูดิ ตัวเท่าเราเลย ตัวใหญ่มากเลย แบก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยหนีล่วง
ค่ะ ขอบคุณหน่อยคุกกี้กับตุ๊กตา
รอโดนรอโดนรอ
ฮะ
We are young
ขอบคุณ ตุ๊กตากับคุกกี้
ขอบคุณค่ะ
ครับอ้าวแล้วอีกคนนึงหายไปไหนอะ
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างมันของมีค่าหลายคนเหนื่อยยากห้องทำไม
เจ็บไหมล่ะ
ปิดแล้วเหรอเล่น
เอาหามาด้วยดิ
ตุ๊กตาน้อย
ไม่น้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ โทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ดีไหม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
อ้า
อะไรเหรอ ไหนดูสิ ไหนดูหน่อย ไม่เป็นไรเหมือนของกูแหละ
เอ๊ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ
น้องหมาซน
<laughs> หมาชื่ออะไรเนี่ย น่ารักจังเลยของโบ
อันนี้ของใครอะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ ไม่รู้ไม่ได้ตั้ง คุกกี้แตกเลยงงแง
ไหนดูดิ เหมือนของจอยเลย
แตกกว่าเยอะกว่าอีก
ไม่แต่เท่ากัน สองเสียงสองเสียง
ทำไมติดสามแยก
สามแยก
ติดติดกาวตาช้าง
ไปไหนหมดแล้ววันนี้ใครไม่มาคะ วันนี้กอบัวไม่มาหรือเปล่า เย่
คุยกันเนาะ
ขอซาว ขอซาวที่เศร้าโศก
ได้ ไม่เป็นไรนะ
อย่าร้องไห้นะคะ อ๋อ วันนี้ซ้อมเสร็จแล้ว เหนื่อยไหม ดูหน้า เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ
ดูเหงื่อ
เป็นไงมั่ง
โอ้ยดูหน้าดิเพลง
สนุกดีค่ะ วันนี้ซ้อมเป็นไงมั่ง
วันนี้เราซ้อมเพลงใหม่ด้วยแหละ
เพลงอะไร
บะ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  brand new my brand new day
อะไรกัน My brand new day
เย่
you
เราดูด้วยนะ
ใช่งานไหนคะ
งานที่ฮาซิโอ
วันที่เท่าไหร่
วันที่เท่าไหร่วันที่สิบสาม
วันที่สองเรามีงานอะไรคะ
สิบสองเราไปเจอกันที่เมกาพลาซ่า
ใช
สะพานเหล็ก่
มีโชว์ใหม่ไหม
สิบสามก็มาได้นะ
มาดูกันเยอะๆนะ
ใครไม่มาพลาดมากเลย
ใช่
ผมเปียก เออเหมือนสระผมมาเลยอ่ะ
เลิกซ้อมแล้วนะ
ไปซ้อมแล้วบ๊ายบ
บ๊ายบา
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว
าย
ย จุบ จุบ
จบแล้ว
จุบ จุบ จุบค่ะ <laughs> ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
Yeah.